ครับพี่เด้งเดี๋ยวผมจะถามพี่เด้งนิดนึงว่าหลังจากใช้ Transform กับยางพารานะครับเอาตอนนี้ดีกว่า ใช้ Transform ยางพาราไปแล้ว <coughs> ผลที่ได้หลังจากฉีดยางพาราฉีด Transform ไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากเอาพอตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
น้ำยางออกเพิ่มมากกว่าเก่า
น้ำยางออกเพิ่มนะครับแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับพี่
ผลผลิต
เพิ่มขึ้นใช่ไหม
เพิ่มขึ้น
ซึ่งหน้านิ่มไหมแหลงใต้ดีกว่าเดี๋ยวพี่เด้งแกงง
หน้านิ่ม หน้านิ่มเลือดนิ่ม
หน้านิ่มใช่ไหม เปลือกนิ่มเลยซึ่งตัดปันปื้อกี่เช้าเป็นเช้าไปนี่
เลือดนิ่ม เช้าเป็นเช้า
เช้าเป็นเช้านะบ่หน้าแรงนะ หน้านิ่มตึงพี่แดงชีดไปนี่รอบสองอะไรใช่ไหม
นี่เราที่สอง
แค่รอบที่สองนะครับผมรอบแรกนั่นชีดไปไล่วันเลยเป็นเดือนเลยนะ
เป็นเดือนเลย
นี่เดือนชีดที่นะ
เดือนจีด
บ้านเลยนะถ้าเดือนชีดที่นะ
ต้อง15 วันจีดนะ
15 วันใช่ไหมอ๋อ15 วันชีดที่นะเนี่ยปีแดงเดินไปแล้วตอนนู้นที่
เดือนละทิศละ
ขี้ยางรูปหรือ ขี้ยางเต็มจอกไหม โอ้ อย่างไรเลยนะ
เลย
นี่นะผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วประมาณ7 ถึง 15 วันนะ
นี่นะผมบอกแล้วนี่
ครับ
แต่ว่าตัดโอ้ทุเรียนทิพย์ไป
เมื่อก่อนนั่นนะ
โอ้บางเที่ยวไป
ถึงนั่นแหละที่ เอาเปลือกเลย
ไม่หนามยาง
เอาขี้ยางเมื่อก่อนใช่ไหม
บางแพลบ
นี่หลังจากฉีด Transform ไปแล้วนี่ ฉีด Transform ไปแล้วประมาณเป็นเดือนนะนี่นะรอบแรกนะ
เดือนนั้น ไข่ทองรบแล้วนี่
<laughs> กล้าช่องรบแต่ไม่เอาตังค์มาซื้อ Transform ปึ๊ด <laughs> นะครับนี่แหละผลผลิตนะ
นวดเลยผม
ชาวสวนยางไม่ต้องกลัวนะครับนี่คือชาวสวนยางของแท้เลยตัดยางเองนะขอเป็นส่วนของแกตรงนี้ นะครับเอาโอเคครับสวัสดีครับ